สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะฮะ และวันนี้เป็นวันที่เนี่ย สุดหล่อเข้านะครับซาโตรุโกโจ และผมก็ได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองโดยการเติมตั๋ว 20 ใบนะทุกคน ไอ้เชี่ย ผมไม่อยากใช้เพชรเลยนะฮะ งั้นเปิดที่เผลอด้วยการใช้เพชรเติมไปหนึ่งที ถ้าออกเลยนี่คือแบบ ไอ้เหี้ย ปาฏิหาริย์นะ เป็นไปไม่ได้ครับผมพูดไปงั้นแหละ เป็นโกโจร่างเขียวนะทุกคน ผมแนะนำนะฮะว่าไม่ต้องเปิดนะทุกคน เดี๋ยวอนาคตมันก็เข้าตู้ปกตินะฮะ เพราะมันไม่ใช่ตัว limited นะฮะ ไม่ต้องสุ่มครับทุกคน อันนี้ผมเพื่อทำเพื่อคุณผู้ชมนะฮะ โอกาสออกเท่าไหร่วะเนี่ย 0.7 เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอยู่จริงนะ 0.7 ผมจะเริ่มจาก เปิดทีละใบนะทุกคน10 ใบแล้วก็ เปิด10 ครั้งมันจะออกไหมวะทุกคน ไปกันนะฮะ ไม่ออกหรอก โอเค ขอยากะเลยเพื่อน ผมยังไม่มียากะนะทุกคน เฮ้ย โกโจ Black Flash Black Flash ไอ้เหี้ยไม่ Black Flash มาหน่อย สีลุง โอเคไอ้เหี้ย ข้ามไม่ออกไปแล้วไปฮะยาวไป Black Flash โอเค ไม่ออก น่าเป็นแค่ SR นะทุกคน นี่ไง ระยากะมึงยังไม่ออกให้กูเหยื่อเพื่อน SR อีกแล้วนะฮะ Black Flash ไงคนยากะออกแล้วแต่เป็นการยากะ โอ้ โกโจไม่ได้เพื่อน โมโม SR โกโจ คือว่ารวดเร็วมากครับคุณผู้ชม เริ่มเกลือแล้วฮะ เกลือเน้นๆ มา เดี๋ยวจะไปกันที่10 ใบสุดท้ายของเรา โอ้โห12 ใบแรกไม่มีอะไรเลยนะทุกคน เชี่ยตื่นเต้น เงินที่เราบริจาคให้เกมนะฮะ ต้องมาดิเพื่อน จึ๊บ โอ้โห ดูทรงละ กูแตกแน่นอนนะฮะ ใครก็ได้ช่วยห้ามผมที ผมไม่อยากสุ่มเพิ่มแล้ว มาหน่อยเพื่อน SR 1อัน SR 1อันเหี้ย SR 1อัน โอ้โห ได้นานามิผมก็ยังไม่มี เชี่ย เข้าเนื้อ ใครก็ได้ช่วยห้ามผมที แบ็กแฟต โอเค จะมาหรือเปล่า 0.7% มาเถอะเพื่อนผมเกลือมาเยอะแล้ว ตัวละครหนึ่ง ตัวละครหรือว่า การหนึ่ง ตัวการ์ดสองเหรอ ฮะ พ่อมึงอะ แพนด้า ไป เชี่ยทุกคนผมจะถลำไปเรื่อยกว่านี้ไม่ได้ ขออีกสักครั้ง ผมให้อีกแค่2 ครั้งเท่านั้น ข้ามแม่งเลย ไอ้เหี้ยกากระปุกมึงมาหามึงเหรอฮะ ไป ให้แค่2 ครั้งนะเพื่อน อย่าทำกับฉันแบบนี้เลย ฉันเสียเงินไปเยอะ กับเกมแบบนี้ ตัวละครตัวละคร ตัวละครไอ้เหี้ยการ์ดไอ้สัส เอามาใหม่นะที่ทุกคน50แล้วอะ โกโจ อยู่ไหนเพื่อน รอบสุดท้ายนะทุกคนไม่ไหวจริง ผมจะไม่ได้อะไรกลับไปเลยเหรอโอ้โหไม่มีแบ็คแฟตด้วย มีให้ลุ้นไหมเนี่ย ยากะเพิ่งมานะฮะ ไอสัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เปิดไปต่อสคริปต์แม่งเลยไกลอีกแล้ว การใหม่ ดูตีน ไอ้เหี้ยให้ผมเหลือ 16,000 ทุกคน อย่าไปหาเปิดนะฮะ โกโจซาโตรุ สีเหลืองของฉันคงไม่ได้เห็นแกแล้วล่ะเพื่อน ไม่มีวี่แวว SR เลยนะฮะ เอ้ยทุย SSR ไป อย่าหาทำ ร้อนว่ะเฮียแบ็คแฟดไม่มีอีก มีไหม ไม่มีเลย อย่าทำแบบนี้เลยโอ้เหลือหมื่นเดียวไอ้เหี้ย ได้แต่การ์ดอะคุณผู้ชมแต่การ์ดกระโปงกะโหลกกะลาคือผมได้แค่แพนด้าตัวเดียว SR แล้วก็ยากะ ดูทุกคนผมสุ่มไป90 30อันนี้ก็40อันนี้70แล้ว เพื่อน ทำแบบนี้ก็จริงๆเหรอเชี่ย เชี่ยนิ่ง ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แบ็คแฟด ขอ SR ขอโกโจเหี้ยไม่ต้องเอา SR กูจะเอาโกโจ ตัวหนึ่ง มีลุ้น มีลุ้น โกโจ ศึกชิงที่สองกูไม่ต้องการที่สองกูต้องการโกโจ แพนด้า โอ้ยทุกคนตื่นเต้นว่ะ ชากิ นี่ไงโกโจเอาไปก่อนเลยการ์ดกระโปรงมา โกโจเพื่อน yes ไอ้เหี้ย โอ้ ลำลอง30,000กู เหลือ 7,000 ขออีกสักครั้งรอบสุดท้ายนะทุกคนให้แค่2ครั้งนะเพื่อนหมดความหวัง เศร้าอ่ะทุกคนเกมมันไม่อยากให้ผมอยู่ต่อ เปิดไป100 โลไอ้เหี้ย หรือจะเชื่อโอเคโกโจสีฟ้าตกกระป๋องนะทุกคนผมยังไม่มีการ์ดโกโจเลยทุกคน การ์ดมุราสกิอะ เชี่ยอย่างเซ็ง ไอ้เชี่ยแม่งโคตรจะเท่ครับทุกคนมุราสกิ ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ถ่ายไป30,000โอเคครับทุกคนถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Beble นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อไป วันนี้เจอกันด้วยท่า มุราสกิ บ๊ายบายครับผม